เป็นหยังผู้ใดเขียนคิ้วให้เดี๋ยวนี้ฮะอุ้ยเขียนคิ้วให้งามก็ดอกยังเฮาอยู่หันมาดู หันมาหันมาให้ FC เบิ่งแน่นี่เร็วๆหันมาให้ดูให้เบิ่งดู ผู้ใดเขียนคิ้วให้วะหันมาหันมาหันมาเนี่ยใครเขียนคิ้วให้เด้อพี่น้องเอ้ยวานมันตลกไม่ใช่นกน้อยกับพวกคนเขียนคิ้วคักแท้วะฮะฟันนี่ยัง
ย้านมันบ่เข้า
อืม
แต่ว่าก็ลองมึงนำมึงตัวเก่าล่ะตัวงวดว่า
โตของร้านนี่บอกค่ะแม่
จ้า นำนำมึงราคามันมา
ของร้านใหม่บอกเนาะ
ฤทธิ์ที่คนสิบ่คือกันเด้อ พี่น้องฤทธิ์ที่แม่หมอน่ะงวดนั่นฝันว่าเลขขึ้นหน้าผากเด็กน้อย90โตบักใหญ่
มันมันมันมางวดหลังเนาะ
ซื้อแล้ว ฮอดบ่ออกมาออกงวดถัดมา
งวดหลัง
เก้าศูนย์เต็มๆแล้วไงนะวันนั้นเนาะ
90เต็มๆฮอดบ่ได้กลับยากบัดงวดบางหันเอา
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เนาะ
เฮาเอามาลงมัน 059หรือ095แม่
งานนะ
เก่า
095
แต่ว่ามันหังบ่ไกลแต่ว่าหากับเก่ามาแต่ว่ามันผัดมาเป็นหาเก้าแปดเนาะ
แม
อืมครับผม
่นผิดตัวหนึ่ง
วันนี้ครับวันนี้มันเคยเป็นแบบใดอาจจะเป็นคือเก่าก็ได้
แล้วงวดนี้งวดนี้แม่บ่ฝันแม่สิซื้อตัวใด
บ่ฝันแต่ว่าแม่คิดว่า
คิดว่าสิตามนี่บ่
คิดว่าสิตามเลขเพิ่นนั่นล่ะกับอันเลขไอ้หกเจ็ด
อืม หกเกตหกเกตมาแต่ไสแม่
คิดมากซื่อๆดอก
อืม
คิดมากซื่อๆ
โอ้ขึ้น
อัน
คิดว่า
มาโคตรเจ็ด
กับแก่นกับแจ้ที่เพิ่นเป็นผู้อยู่นี่เพิ่นฮ้องบ่แม่
ซื่อๆ ห้องจักห้องว่าจังใดดอก
ฮ้องเป็นภาษาคนบ่
ฟังบ่ค่อยรู้คันงวดใดเพิ่นสิบอกเนี่ยฟังง่ายๆ
อืม
เออ มันสิมันสิออกมาแบบ
มันค่ำเลยเนี่ย
อืม เป็นคำโลด
ผมขึ้นนี้นี่
เป็นคำแต่ว่าเทื่อเดียว
นี่ยินอยู่ข้างเฮียนห้องเจ็ดแปดเจ็ดแปดเลยนะ
อื
สิแม่นคือกันบ่เด้อมัน
ม อืม
แต่ว่าตามที่ว่าอัน ตามที่ฟังเพิ่นฮ้อง มันเข้ามาสามงวดแล้วเด้ แต่ว่าแม่หังบ่บ่ซื้อนำเพิ่นจักงวด
อ้าวงวด 79 งวด 79ว่าหั้นก็แม่น
ที่ว่างวดงวดที่ว่าอัน ที่ว่าที่แรกเลยเพิ่นว่าอันก็ฟังแต่ว่าเพิ่นฮ้องอยู่มือเดียวว่าได้ยินว่างวดที่ว่า78แม่ฝันนั่น
อืม
แต่มันหลายมือแม่ก็
จ้า จ้า
ลืมก็เลยบ่ซื้อนำบัดนี้งวดรุ่นมา
ฮอดมือก็ไปซื้อเอาตัวอื่น
เออฮอดมือมันคิดบ่พอไปซื้อเอาตัวใหม่
อืมไว้จดไว้เนาะ
อื มอืม
บ่ได้เขียนไว้คนก็แฮ่งลืมเป็น
จ้า
บัดนี้งวด งวดไอ้อันก็งวดเจ็ดเก่าเราก็ห้องแต่เจ็ดเก่าเจ็ดเก่าล่ะที่ว่าหลานบอกว่า แม่ก็ซื้อเอานี่เป็นหยังเพิ่นจังได้ว่านะแม่จังค่อยได้ซื้อนำ
อื มอืม
บัดนี้งวดรุ่นมามาห้องอีกเด้งวดว่าอัน มันว่าอันแปดเก้าแปดเก้ามันก็ว่าแปดเก้าอยู่แต่ว่ามันเว้าหลายมือบัดนี้
อืม
แม่ก็คิดว่ามันสิออกอยู่บ่มันสิบอกหลายเทื่อแท้ว่านะก็เลยบ่ซื้อนำแต่มาซื้ออันบาดหลานบอกพอดีว่า 095นะก็เลย้
อืม โอ
อืม
บ่เอา
เลข
มันหลายมื้อก็เลย
เลขตุ๊กแกเลยบ่บอกเลยบ่เลยบ่เอา
อืม บัดนี้งวดสิมาก็เลยเพิ่นก็ฮ้องอยู่จักเพิ่นฮ้องภาษาหยังก็ฟังบ่รู้เรื่อง
อืมบ่ชัดเจนเนาะ
เอาเอาฟังฟังคล้ายๆว่าจั่งใดแม่เพิ่นฮ้องอะ
เออ คล้ายๆบ่แม่ได้ยินแม่ก็ว่าแต่ว่าถามหลานหลานก็ว่าบ่รู้ดอกแม่ เขาก็ว่าแค่ส่ำนี้แต่ว่าแม่ได้ยิน แม่ก็ว่า คือจั่งมันว่า19 19
อื
อื
ม
แต่จักสิแม่นบ่รู้ดอก
ม
เนี่ยนะแม่นนะ
อืมอืม
มัน ฮ้องอยู่สองมื้อบัดมื้อรุ่นมามันก็มิด มันก็ฮ้องธรรมดาภาษามันล่ะ
อื
แต่จักมันสิออกบ่ออกแม่ก็บ่รู้เด้อหม้องนี้
ม จ้าจ้าอันนี้เว้าปันฟัง
อืมเฝ้าบันฟังซื่อๆ
สรุปว่าเพิ่นบอกตั้งแต่งวด78แล้วก็มา7ก็มา 89
แต่ว่า ก็มาก็79ล่ะงวดหนึ่ง
อืมเก้า
79
78 79
คุณหันแปดเก้า
79งวดว่าหันบอก89
บัดนี้งวดมาหัน89มันก็เข้าอยู่เดะแม่ว่าแต่ว่าหั้ง
อืม บัด เข้างวดนี้10งวดนี้ 19
แต่ว่างวดนี้ว่าได้ยินอยู่สองเทื่อว่าได้ยินว่า19นี่แหละ แต่ว่าก็บ่มั่นใจ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าจั่งใดก็สิตามเลขหลาน
ว่าตามเลขหลานเบิ่งอยู่ดอก
095
อืม
กับ
ลาง
กับ67บ่แม่นแล้วว่ะ
ลางคาเพิ่นมานำเก่า
อืมหกเจ็ด
แต่ว่า67นี่แม่คิดมักซื่อๆดอก
เอาขึ้น
อืม
แม่ก็เลยว่าว่าสิซื้อ
หน้าจอให้แล้วเป็น 095หลานน้อยบอกก็เลขเลขมัก
แต่ว่าอั่น แต่ว่าดึงลอตเตอรี่นำไอ้แป้งไว้ละใบหนึ่ง 67
67เลขตุ๊กแกบอกคือ 19นะคะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้กันนะครับ
โอ้ดึงลอตเตอรี่ไว้
เนื้อดึง67ไว้นำเขาเพิ่น
อื
อืมดึงเลย
ขึ้นว่ามื้อคืนมื้อวาน
ม
ครับผม
เขาได้มาเขาก็แวะมานี่เขาติดแล้ว
สาเหตุที่มาตามนี่เพราะว่าเลขแม่หมอน่ะ
คือออกน้ำกลนเนาะ
ฝันคักฝันแน่เลขเก้าศูนย์อยู่หน้าผากเด็กหน่อย มันบ่ออกงวดถัดมาเต็มเต็มเลขเก้าศูนย์ลางก่อนหนูสิมาตาม
แม่น ออกน้ำกลนเนาะ
มันชอบออกตามหลัง
ออกตามหลังนี่แหละ แต่ว่าก็บ่มั่นใจดอก มันบ่ฝันอิหยังแหม
เอาบ่มี บ่มีผู้ใดมั่นใจดอกแม่ก็เว้าตาม
มันบ่ฝันว่า สิได้นั่นได้นี่ มันบ่ฝันอิหยัง
อืมโอ้น้าแป้งไปขายลอตเตอรี่แล้ว
อืมไปแต่เมื่อคืนแล้วเด็กน้อยมาสิไปนี่พ่อ
อืม
ก็บ่อยู่พ่อก็ไปขับรถ
เอาสรุปว่าอันบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่หลังนี้แม่นบ่แม่
บ่จ้ะพู้นเพิ่นอยู่พู้น
อืมคนละหลัง
ติดหญ้าเพิ่นพู้น
อืม
เอาเด็กน้อยมาถิ่มไว้นี่
เอาเด็กน้อยมาไว้นำยาย แต่ว่าหลานน้อยบ่ทันบอกมันบ่ว่านี่
บ่บ่เว้าเลย
บ่บอก บางทีเลขเพิ่นเพื่อมันออกงวดถัดมาเนาะ
บ่เว้าบ่สน ก็เพื่อนี่ล่ะก็เลยว่าว่าสิตามเบิ่งแม่ก็
อืม
ศูนย์เก้าห้า
แม่ก็ถามแต่หนูนั่นแหละเพิ่นว่าหนูบ่รู้ดอกอย่ามาถามหลายมันก็ว่า
เออ
อืม
เลาสิเว้าจั่งซี้ล่ะคันเลาบ่อั่น
เคยจนเคยเลย
คันโดนอีหลีคันเลาสิบอกเลาสิเว้าเองเลา
อืม
อืม
เขาเป็นจั่งซั้น
พอแล้วอัดยานะคะ เพิ่นอัดยา ยายาสูบใบยาสูบยาเส้นที่อัด
ได้บ่หลายดอกเพิ่น
เดี๋ยวเทียบ
เวลาจ่อเนี่ยปลูกก็ปลูกละล่ะ
อืม
อืม
ได้สิบกว่าก้อนหนึ่งสิได้จักบาทดอกเงินก็ได้
เจ็ดเอบ่ด้วยนะ
ปีกายได้สองหมื่นอยู่เดะ
อื
สองหมื่นกว่าๆน้อยๆอยู่
ม
ปีนี้สิได้พอสองหมื่นบ่ได้สิบหกลัง
เพิ่นอัด อัดใบยาสูบ
แต่ว่ายายอดนั่นก็ได้สามได้สี่ลังอยู่ ยานวดมันแพงอยู่ยานวด
อืมยอดกี่ให้ไว้ถือก็แม่นเนาะ
แต่ว่าเขาอยากได้เขาอยากได้ใบน้อยๆเนาะ
เออ
อืมใบนั้น
สีอันออกแดงๆน้ำตาลน่ะเขามักจั่งซั้น
ใบน้อยๆมันห้อยยากบ่แม่นบ่แม่
บ่ยากแต่ว่าเขาอยากได้จั่งซั้น
ถ้าราคาดี
มันเกเออราคามันสิดีกว่ากัน
เพิ่นเอาไปเฮ็ด เอ่อ ยาซองนั่นบ่
มันไปเฮ็ดยาซองนี่
อืม แพงขนาด
เดี๋ยวเอาเยี่ยมันเขาไปในเงี้ยนเอามา
อ
โรงงานเขาก็เขาไปอบ
ืม
เอาไว้นี่แหละเย็บให้มันแล้วก่อนจะเฝ้า
เสร็จแล้วเมื่อแล้ว
เออวันนี้ละแม่นอนก่อน
บ้า
ให้แม่เต็งนะ
น้อยนะครับ
มันมีหมอนหมุน
หลานน้อยเพิ่นเว้ตุ๊กตาใหญ่กว่าคนอีก คนตัวน้อยก่อนอ้าสรุปว่าแม่หมอนเพิ่นจะตามเลขหลานน้อยเพิ่น095กับเลขตุ๊กแกน่ะเป็น
เอาเข้าไป สิบเก้า
19กับเลขตัวเพิ่นมักอีกตัวหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วคือ67นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮะ
ไงจังน้อยมันก็สิว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดติพะนะ
แก่เลย
ครับแก่ที่พ่อเพิ่นวางได้ก่อ
เออมันเสียห้องมันแก
อ๋อ
แอ๊กแอ๊กภาษามันน่ะล่ะ
เอาแสดงว่ามันห้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วมันห้องสิบเก้าบ่แม่
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยหนูฟังหนูแล้วว่ามันห้องคือเป็นตาเฒ่าแห้งไหม
ไปใส่เนาะแบบ
เสียงเพิ่น
โอ้ยเราเฒ่าคักแล้ว
เสียงเพิ่นเฒ่าไหม
เล่าตั้งแต่โอ้ยเราได้จักเราได้จักปีแล้ววะเฒ่าคักเลยเด้
ถ้าเป็นคนนี่ก็สิอายุบ่แม่นหลักเก้าพุ่นติแม่ร้อยแล้ว
โอ้ตั้งแต่ มาอยู่นี่ได้มาอยู่เรือนหลังนี้ได้ได้สองปีบ่วะสองปีถึงสามปีนี่แหละเพิ่นก็มาอยู่
ค่ะ
อืม
อืมเขาเจ้าว่าตุ๊กแกมาอยู่บ้านหลังใดมาค้ำมาคูนเด้อค่ะ
แต่ว่าอันเพิ่นหาอยากหายเด้แต่กี้ใหม่ๆอยากหายเห็นลูกสาวนี่มีแต่สิโดดใส่อย่างเดียว
อืม เอ้า คือเว้าตาย้านแท้
ก็เพิ่นสิหาย
เออ
ไอ้
ผู้ย้านตุ๊กแกอยู่บ่ได้ตัวนี้บ้านหลังนี้สิมาเต้นใส่นี่
อันบ่สิเข้าห้องน้ำแล้วอยู่หน้าห้องน้ำพอดีเราก็กำลังสิใหญ่ตอนนั้น
จ้ะ
เราปิดลูกสาวปิดประตูมาถือหางเพิ่นหางเพิ่นเลยขาด
อืม โอ้เพิ่นเลยเครียดโอ้เพิ่นเลย
เราเลยหายมาเลย
เครียดเลย
เครียดว่าบ่ปิดประตูบ่เบิ่งเพิ่น
อืม บัดเนี้ย เห็นบัดใดอยู่หน้าประตูแล้วสิอ้าปากใส่แล้วตั้งท่าคือสิโดดใส่มันบ่กล้าเข้าห้องน้ำเด้
อืมอืม
น้องไอ้แป้ง
อืมอืม
แต่เรากันใหญ่แล้วล่ะซุมื้อนี้แต่เราก็ยังย้านอยู่คือเก่าอยู่เราเห็นเห็นมันบัดใดมันอ้าปากใส่มันคือสิโดดใส่แล้ว
อืม โอ้ยผู้ใดสิบ่ย้านเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดหาง
เราเลยย้านเราเป็นผู้เฮ็ดหางมันขาด
ประตูไปงับหางเพิ่นขาด โอ้
บัดนี้ผู้ผู้หลานเลยว่าแม่ก็แม่ก็เลี้ยงมันติแม่อย่าเอามันไปปล่อยถิ่มเด้อบัดนี้เพราะว่าผู้น้านี่เอาไปปล่อยสามเทื่อแล้วก็คืนมาคือเก่า
เด้ เขากลับได้เขาได้โอเค
โอ้ยไปปล่อยให้หยังมีโชค
เออเอาไปปล่อยเพิ่นพู้นไปปล่อยใส่กรงใหม่ตัวอื่นบ่ได้ขาได้แกงดอกหั้งเอาไปปล่อยหม้องใหม่
ก็กลับมา
กะกลับมาเฮือนคือเก่า
บ่ต้องเอาไปปล่อยไว้นี่ล่ะเพิ่นอยู่นำ
ก็เลยเอาไว้นี่เลยก็เลยบ่ได้ไปปล่อยเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่ามันก็ดีอยู่เวลาอันนี้เพิ่นก็ฮ้องฮ้องได้อยู่
อืม ป๊าดแม่
บอกเลขถึงสามงวดแล้ว
แม่พอฟังเป็น 19 19
ทางบ่ซื้อนำเพิ่น ยังบ่อันฟังบ่ค่อยออกปานใด
เลขล้าง
บอกสองงวดแล้ว
ในร้านนี้ก็แบบ
ว่าร้านเลขร้านกับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะ
หนึ่งเก้าห้า
เลขสิบเก้ากับหนึ่งเก้า
สิบเก้าก็แม่ก็ว่ามันห้องสิบเก้านี่แหละ
เลขเออเลขตุ๊กแกนั่นสิบเก้า
แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่ก็บ่รู้ดอก แต่ว่าหูมันได้ยินจังซั่น
แต่ว่าเลขโตเพิ่นมักหกเจ็ด
งวดงวดนั้น งวดที่ว่าไอ้
เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดานให้ตอนท้ายคลิปเด้อค่ะ
งวดที่ว่าอันแม่ฝัน ว่าอันเลขขึ้นในหน้าผากเด็กน้อยน่ะ อันเขาเพิ่นออกลูกใส่รถท่วมกับอัน เพิ่นท้องก่อนได้สองมื้อ
จ้า
บัดนี้ก็เขาก็มาข่าวอันคนออกลูกในรถน่ะ
จ้า
รถปาเจโร่
จ้า
แต่ว่าห้องแค่มือเดียวเทื่อเดียวเด้เอ้ามันคือห้องสั่นแป้งก็ได้เว้ากันอยู่มึงฟังมึงฟังมันคือว่าเอ๊ะแปดมันคือว่าจังซั่นแม่ก็ว่าจังซี่
โอ้ยเนาะ
เออ มันเว้าเทื่อเดียวแม่บัดมันมิดซีรีบ่ห้องเลยแหม
อืม อืมไม่ได้ออกเจ็ดแปด
เออบัดนี้งวดรุ่นมามันก็เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าบัดนี้
มาเมื่อวานนี่
อืม
งวดที่ว่าอันหลานว่าแม่ มันก็ว่า
หากันมาเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
อัน ห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคือเก่าล่ะมันคือว่าเก้าลงถ่ายงวดที่ว่าเก้าศูนย์น่ะ
อื
ผัวแล้วนอนน้ำแม่เล่า
ม จ้า
เราก็ว่าแม่เราว่าโอ้ลูกบอกเลขก็ว่าเอาเนาะมันก็ว่ามันว่าห้องว่าเก้าเทื่อเดียวน้ำกลเพิ่นก็บอกซาๆเนาะเอามันก็บอกถือมันเนาะเก่ามันก็เก้าศูนย์มันก็ถือเพิ่นนั่นตัวแม่เลยว่า
อืม
ข้อยก็คิดบ่พอเนาะว่าอันมันท่มมันถือกันก็เรียกเจ้าฝันพอดีมันว่าเก่า
อ้าวขอบคุณหลาย
นะ
ๆ เด้อค่ะแม่เดี๋ยวสิทางของแม่นะคะเลข
จ้ะ ให้มันให้มันเข้าเนี่ยมัน
เลขร้านน้อยก็เลขตุ๊กแก
บ่ค่อยอันนี้
นะคะ
ครับเดี๋ยวมาตามอีกทีหนึงแม่เนาะ
ให้เข้าให้เพิ่นแหน่จักงวด
จ้า